สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง 4 วิธีในการป้องกันให้บัตรเครดิตเนี่ยไม่ให้ถูกแฮ็กนะครับ ก่อนที่เงินในบัญชีของคุณเนี่ยจะถูกสูบจนหมดบัญชีนะฮะ ทีนี้มีขั้นตอนและวิธีการยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ ต้องบอกว่าการช้อปปิ้งออนไลน์สมัยนี้นะครับเป็นที่นิยมกันอย่างกว้างขวางมากนะครับ แล้วก็การที่จะใช้บัตรเครดิต หรือการใช้บัตรเดบิตเนี่ยในการซื้อของเนี่ยก็เป็นที่ชื่นชอบหรือเป็นที่นิยมได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่า1ก็คือคุณใช้บัตรเครดิตเนี่ยคุณได้ point ด้วยนะครับผมเอา point เนี่ยไปสะสมไม่ทำอย่างอื่นได้นะฮะทีนี้เนี่ยเราก็มักจะได้ยินอยู่ข่าวอยู่เสมอๆนะครับว่าบัตรเครดิตเนี่ยถูกเอาไปใช้งานนะครับ โดยที่เราเนี่ยผู้ถือบัตรเนี่ยไม่ได้ใช้งานจริงๆนะฮะทีนี้เนี่ยวิธีป้องกันเนี่ยก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมวิธีแรกนะครับ ปกตินะครับบัตรเครดิตทุกๆใบนะครับจะมีเลข 16 หลักที่อยู่ด้านหน้านะครับผมแล้วก็อาจจะมีชื่อของเรานะครับ หรือบางบัตรเนี่ยอาจจะไม่มีชื่อก็ได้นะครับผมแล้วก็จะมีส่วนที่สำคัญนะครับก็คือด้านหลังบัตรนะครับ จะมีเลขอยู่ 3 ตัวข้างหลังนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า CVV นะครับก็คือหรือว่า Card Verification Value นะครับก็ย่อว่า CVV นั่นเอง ซึ่งเป็นรหัสนะครับที่เอาไว้ใช้ยืนยันตัวตนนะครับผมทีนี้เนี่ยวิธีการแรกเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ซึ่งการรูดออนไลน์สมัยนี้นะครับ สิ่งที่ระบบเนี่ยต้องการส่วนใหญ่นะครับ ก็คือเลขที่หน้าบัตรนะครับ ชื่อวันหมดอายุนะครับ แล้วก็รหัส Verify ด้านหลังนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่คุณควรจะต้องทำนะครับ ก็คือปิดรหัส Verify ตัวนี้นะครับ เอาสติ๊กเกอร์หรือว่าอะไรเนี่ยมาแปะทับไว้ก็ได้นะครับเผื่อคุณเอาไปยื่นเติมน้ำมันอย่างเงี้ย มีใครประสงค์ไม่ดีนะครับ จดเลขบัตรเอาไว้นะครับ จดเลขด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็สามารถที่จะเอาบัตรของคุณเนี่ยไปใช้ได้นะฮะตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยป้องกันวิธีแรกก็คือการเอาสติ๊กเกอร์เนี่ยมาปิดด้านหลังเอาไว้นะครับ วิธีที่2นะครับก็คือว่าเวลาที่คุณเนี่ยใช้บัตรเนี่ยผ่านทางเว็บไซต์นะครับผม ส่วนใหญ่เนี่ยเว็บไซต์สมัยเนี่ยมันก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณนะครับ โดยการที่จะถามว่าคุณจะให้จำเจ้าตัวบัตรตัวนี้เนี่ยไว้ในระบบหรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณเนี่ยควรจะแก้ไขโดยการให้มันไม่จำนะครับ หรือว่าตัวไหนเนี่ยที่มันจำไว้แล้วนะครับ ให้คุณเนี่ยไปลบออกนะฮะตรงนี้เผื่อนะครับ เกิดว่าวันดีคืนดีนะครับ เจ้าตัวเว็บไซต์ที่คุณใช้งานอยู่เนี่ยถูก hacking จากด้านนอกมาที่เว็บไซต์ตัวนี้นะครับทำให้ข้อมูลตรงส่วนนี้เนี่ยหลุดออกไปนะครับ ก็ทำให้บัตรของคุณเนี่ยถูกแฮ็กได้เช่นเดียวกันนะครับผม เพราะอย่างนั้นเนี่ยกันไว้เลยก็คือไม่ให้เว็บไซต์เหล่านั้นเนี่ยจำค่าของบัตรเครดิตของเรานั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีที่2นะครับ ทีนี้เนี่ยมาถึงวิธีที่3นะครับ บางครั้งเนี่ย เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับที่เราใช้อยู่เนี่ยเราไม่มีทางรู้นะครับผมว่าเครื่องของเราเนี่ยหรือว่าคุณไปใช้เครื่องที่ไหนเนี่ยอาจจะมีเจ้าตัวไวรัสนะครับหรือมัลแวร์เนี่ยฝังอยู่ในเครื่องนะครับซึ่งเจ้าตัวไวรัสหรือมัลแวร์เหล่านี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะจดจำพฤติกรรมนะครับหรือ ข้อมูลในการคีย์นะฮะลงไปในเว็บไซต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณเนี่ย ป้อนข้อมูลลงไปคือคุณอาจจะไม่ให้จำบัตรแล้วแต่ว่าการที่คุณป้อนข้อมูลใหม่ลงไปเนี่ยเจ้าตัวมัลแวร์ตัวนี้เนี่ยมันจับได้ว่าคุณเนี่ยป้อนเลขตัวเลขอะไรบ้างนะครับมันมีทั้งเลขหน้าบัตรเลขหลังบัตรเลขวันหมดอายุนะครับตรงนี้เนี่ยซึ่งพอมันเอาค่าตัวนี้ออกไปมันก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้นะครับสิ่งที่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับก็คือการใช้ฟังก์ชัน on screen keyboard นะครับบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับพิมพ์ไปเลยครับว่า on screen keyboard นะครับมันจะมีเป็น virtual keyboard เนี่ย pop up ขึ้นมานะครับให้คุณใช้เมาส์เนี่ย คลิกไปที่ คีย์บอร์ดตัวนั้นแทนการพิมพ์นะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะ detect ไม่ได้นะครับยกเว้นว่าเจ้าตัว malware ตัวนั้นเนี่ยฉลาดถึงขนาดว่ามันสามารถที่จะ record หน้าจอเนี่ยของคุณเนี่ยแล้วออกไปได้นะตรงนี้ วิธีที่4นะครับผมวิธีที่4เนี่ยต้องบอกว่า Mobile Banking นะครับของหลายๆธนาคารนะครับสามารถ จะให้นะครับผมทุกการใช้จ่ายนะครับหรือว่าการทำธุรกรรมผ่านบัตรเครดิตหรือเดบิตเนี่ยสามารถที่จะแจ้งเตือนนะครับเป็น notification เนี่ยผ่านทางแอปพลิเคชันได้นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบาง service เนี่ยบางธนาคารเนี่ยอาจจะมีบอกว่าทุกๆการแจ้งเตือนจะส่ง SMS นะครับแต่ว่าการส่ง SMS เนี่ยอาจจะมีค่าบริการนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้ Mobile Application นะครับของธนาคารเหล่านั้นเนี่ยแล้วกำหนดค่าให้ บัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตของเราเนี่ยมีการแจ้งเตือนทุกๆการใช้จ่ายนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยนะครับเพื่อให้เรารู้ว่าเฮ้ยถ้าสมมติเนี่ยบัตรของคุณเนี่ยถูกแฮ็กแล้วถูกใช้งานจริงๆเนี่ยก็จะมี alert เข้ามาว่า มีการใช้งานบัตรตัวนี้ไปเมื่อไหร่นะครับโดยที่เราเนี่ยก็สามารถที่จะล่วงรู้ได้ด้วยนะครับตรงนี้หรือสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าเราป้องกันไว้อย่างดีแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาอยู่ดีนะครับให้คุณเนี่ยโทรไปหา call center นะครับหรือว่าตอนที่คุณได้รับใบแจ้งหนี้มานะครับให้คุณเนี่ยรีบเช็ครายการนะครับผมว่ามีรายการอะไรแปลกปลอมเข้ามาหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ามีรายการแปลกปลอมนะครับให้คุณเนี่ยรีบแจ้งไปที่ call center นะครับโดยเบอร์ call center เนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ที่หลังบัตรเครดิตนะครับก็ให้โทรไปแจ้งบอกว่าเฮ้ยรายการตรงนี้เนี่ยฉันไม่ได้ใช้นะครับผมทางแบงค์เนี่ยเขาจะมีวิธี verify นะครับผมว่าโอเคคุณเนี่ยไม่ได้ใช้งานจริงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นการใช้งานของคุณจริงๆนะครับผมนะแล้วแบงค์เขาทำการตรวจสอบเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจำไว้ให้ดีนะครับผมว่าคุณเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ใช้งานจริงๆนะครับหรือว่าอย่างที่ผมบอกก็คือถ้าเราทำการแจ้งเตือนนะครับผ่านแอปพลิเคชันแล้วถ้าเกิดเราเห็นปุ๊บเนี่ยเรารีบโทรหา call center เลยนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับทางแบงค์เนี่ยเขาจะรีบระงับบัตรของเราให้นะครับ แล้วเขาจะส่งบัตรใหม่มาให้เรานะครับ โดยเลขบนบัตรนั้นจะต่างไปจากของเดิมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเคยอาจจะผูกธุรกรรมอะไรที่ให้มันตัดผ่านบัตรเครดิตไว้ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะประสบปัญหาสักนิดหนึ่งนะครับ ในการตัดบัตรรอบต่อไปนะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ